ก่อนอื่นนะครับฝากทุกท่านนะครับเข้ามาอยู่ใน ไลน์ Official ของ Merchant Partner นะครับ ไลน์ ไอ ดี เราก็ at Merchant Asset นะครับหรือหยิบมือถือขึ้นมาแล้วก็สแกน คิว อาร์ Code ตรงหน้าเลยก็ได้นะครับ เบื้องลึกเบื้องหลังของ Deal Block Trade ของตัว Goldman Sachs เนี่ยก็คือคุณบิวหวังบิวหวังเป็นใครก็น่าจะเป็นเรียกได้ว่า ประธานบริหารของตัว Archegos Capital Management นะฮะซึ่งขานี้เขา เคยมีประวัติมาแล้วนะฮะเกี่ยวกับเรื่องของ Insight นะฮะแล้วก็ถูกแบนไปแล้วรอบหนึ่งนะรอบนี้เนี่ยปรากฏว่าตัวกองของเขาเนี่ยกองทุนของเขานะฮะ Capital Management ก็กึ่งๆกองทุนนั่นแหละนะฮะพวก อารมณ์คล้ายๆกับพวก พวกเงินทุนหลักทรัพย์อารมณ์แบบพวกเงินทุนหลักทรัพย์นะก็ เอาก็เน้นใช้ block trade อารมณ์เดียวเดียวกับบ้านเราแหละเวลาจะเก็ง block trade ก็ลุยแหลกนะฮะ ลุยแหลกแต่ปรากฏว่าในช่วงสองสัปดาห์ประมาณหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยมันเป็นช่วงเวลาที่ bond yield มันพุ่งพอ bond yield พุ่งนะพวกกลุ่มหุ้นที่ตัว Archegos Capital Management เข้าไปลงทุนเนี่ยมันก็เดี้ยงเดี้ยงกันเยอะ เดี้ยงไปเดี้ยงมาแล้วขานี้เนี่ยเขาเป็นขาที่ชอบความเสี่ยงใช่ไหมเขาก็ลุยใช้ block trade นะแล้วปรากฏว่าพอมันลงมาเยอะมันมาถึงจุดที่เรียกได้ว่า call margin อ่าเราก็ไม่มีตังไปเติมอ่าพอไม่มีตังไปเติมแล้วก็เลยโดน force นะก็เลยโดนบังคับขายไปรวมๆแล้วขายทุกเจ้านะครับคือเมื่อวานเมื่อวันเมื่อเมื่อประมาณวันศุกร์เนี่ยมัน Goldman Sachs มันมีดีล big lot ประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านเหรียญ ประมาณ หกพัน กับประมาณ หก หกจุดเก้า กับ สามจุดห้า ผมจำไม่ได้ละนะฮะ คือ หกจุดเก้า หกจุดหก กับ สามจุดเก้า มั้งนะรวมกันสองกองก็ประมาณหมื่นกว่าล้านเหรียญเนี่ยนะครับแต่ถ้าเราไปรวมกับเจ้าอื่นด้วยไม่ว่าจะเป็น Credit Suisse Nomura นะฮะที่เช็คบิลตัว หุ้นต่างๆที่ Archegos เขาถืออยู่เนี่ยนะครับคือคุณบิวหวังนะบิวหวังเขาเป็นประธานเจ้าหน้าที่บริหารของ Archegos Capital Management ก็ เช็คบิลไปเนี่ยรวมๆแล้วประมาณ สองหมื่น ล้านนะฮะ สองหมื่น ล้านเหรียญก็ราวๆประมาณ หกแสน กว่าล้านบาทดีลนี้เนี่ยพอเช็คบิลไปปุ๊บเนี่ยผลขาดทุนที่เกิดขึ้นนะครับเราต้องมีการชำระทางบัญชีตามมาหมายความว่า เวลาโดนตัดขาดทุนไปแล้วเนี่ย บางบางบางหุ้นบางตัวเนี่ยมันมันมันต่ำกว่าตัวระดับ force margin อีกอะแล้ว เออมันต่ำกว่าหลักประกันไปแล้วอะพูดง่ายคือหลักประกันเป็นศูนย์เนี่ยนะฮะ ดีลนี้เนี่ยครับบิวหวังเขาขาดทุนทั้งหมดมีการประเมินกันว่าราวๆประมาณ ห้าพัน ล้านเหรียญนะครับ ห้าพัน ล้านเหรียญเนี่ยนะครับหนักหนาสาหัสนะฮะพอถามว่ามันจะเป็นระเบิดลูกใหญ่ไหมจากการที่ Capital Management เจ้าหนึ่งนะฮะมีการ leverage ตัวเองสูงๆแล้วก็ สั่นสะเทือนวงการขนาดนี้เนี่ยผมคิดว่ายังไม่ถึงขั้นที่จะเป็นระเบิดนะฮะคือคือคือมันเริ่มน่ากลัวละ ถ้าตลาดมีความผันผวนและแรงๆอีกจะต้องเจออย่างเงี้ยมาเป็นหลายๆดอกมันจะต้องมีพวก asset management หรือ capital management asset management ก็อาจจะเป็นพวกบรรดาพวก เอ่อพวกพวกกองทุนต่างๆแต่ที่ระดมเงินแล้วก็เข้าไปหรือแม้กระทั่งพวก hedge fund ต่างๆเนี่ยที่เก็งกำไรกันรุนแรงแล้วขอ margin กันเยอะๆเนี่ยนะครับถ้าตลาดมีความผันผวนหนักๆเนี่ยอันนี้เนี่ยแหละที่จะเป็นตัวจุดระเบิดนิวเคลียร์ฟองสบู่ขนาดใหญ่เพราะว่ามันจะเป็นอภิมหา ความรุนแรงที่จะเกิดขึ้นนะฮะความเสียหายมันจะรุนแรง แต่ด้วยกลไกด้วยกลไกของบรรดาวานิชธนกิจบรรดาโบรกเกอร์ไม่ว่าจะเป็น Credit Suisse Goldman Sachs Morgan Stanley Nomura เนี่ยมันมีกลไกของมันอยู่แล้วตอนนี้มันก็เลยระงับยับยั้งได้แล้วตลาดเองเผอิญโชคดีว่าตลาดไม่ได้ผันผวนนะฮะตลาดยังคงให้ค่ากับเฟดอยู่ยังคงให้ค่ากับเรื่องของ stimulus package อยู่นะครับสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็สำหรับบางบริษัทที่เล่นเกินตัวแล้วก็ไปเล่นไปเลือกหุ้นผิดจริงๆอ่ะแล้วก็เลยโดนหนักนะฮะ มันก็เลยก็ยังไม่ยังไม่น่าจะเป็นถึงขนาดเป็นจุดระเบิดอย่างแท้จริงแต่ก็ต้องเริ่มระวังละนี่คือกลิ่นนะเพราะถึงเวลาเรามีเรื่องทีนี่คือปาทิ้งไม่ยั้งนะครับก็ก็ก็เห็นได้ชัดนะครับตัว Tencent Music เนี่ยไม่ลงละนะครับ ตัว Viacom ยังลงต่ออีกนิดนึงนะครับหลายๆตัวมันก็ดูเหมือนยังลงต่อแต่เริ่มเริ่มเบาลงละเริ่มเริ่มมีอาการลงที่เบาลงแต่แต่ไอ้ที่หนักเนี่ย คือบรรดาโบรกเกอร์นะฮะหรือบรรดาวานิชธนกิจที่ดีลกับทางด้านของ ตัว Archegos Capital Management เนี่ยนะใครที่ไปดีลแล้วใครที่ยังต้องไปนั่งตามทวงหนี้กับบิวหวังอยู่เนี่ยก็หนักหน่อยนะแต่ว่า Goldman Sachs อะไรพวกนี้เขารอดนะครับเพราะเขารีบตัดก่อนเลยเขาไม่ปล่อยให้ยืดเยื้อนะครับแล้วก็เขาหาคนมารับซื้อแล้วราคามันก็ยังได้อยู่นะฮะ อันนี้คือค่าเฉลี่ยครับค่าเฉลี่ยของพวกเอ่อ Archegos Link Stock ก็หมายความว่าบรรดากลุ่มหุ้นที่ Archegos เขาไปโดนเช็คบิลโดน force sell นะครับ เอ่อก็ดิ่งอ่ะดิ่งเยอะนะฮะลงมาประมาณรวมๆแล้วเฉลี่ยก็ลงประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ <laughs> อันนี้คือลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะเห็นได้ว่าก็หนักหนาสาหัสนะครับแล้วก็ขาดทุนไปรอบนี้ก็ ประเมินความเสียหายกันก็ราวประมาณ ห้าพัน ล้านเหรียญนะครับ ทีนี้บรรดาโบรกเกอร์นะครับบรรดาวานิชธนกิจที่ไปยุ่งกับ Archegos เนี่ยหรือปล่อย margin ให้กับ Archegos นะฮะมีใครบ้าง Goldman Sachs สีขาวก็โดนนิดหน่อยอ่ะลงนิดหน่อยนะครับไม่ได้หนักหนาสาหัสนะฮะ คนที่ลงเยอะเป็น Credit Suisse กับโนมูระ Credit Suisse เส้นสีเขียวนะครับโนมูระเส้นบานเย็นนะฮะสีเหลืองเป็น Morgan Stanley นะฮะ Morgan Stanley กับ Goldman Sachs เขาใหญ่ไงนะฮะแล้วก็คุมความเสี่ยงได้นะก็ดูแล้วยังยังไม่หนักหนาสาหัสมากนะครับแล้วคำถามก็คือ พอเกิดเหตุการณ์แบบนี้ปุ๊บเนี่ยตลาดมองยังไงก็เป็นอย่างที่เราเห็นเมื่อคืนกลัวที่ไหนใช่ไหมนะเอ่อ เอส แอนด์ พี ก็ยังคงชิวๆนะสบายๆนะติดลบเล็กน้อยแต่พองามนะฮะลบ ศูนย์จุดศูนย์เก้าเปอร์เซ็นต์ NASDAQ ก็ลบ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ เอ่อเป็นไปอย่างที่กำหนดกลยุทธ์นะฮะให้ทำอะไรครับให้ call เอส แอนด์ พี อ่าจำได้ไหมที่ผมบอกว่าให้ call เอส พี เอ็กซ์ แล้วก็ put เอ็น ดี เอ็กซ์ ทำไปเถอะขาเนี้ยยังไงก็ได้ตังค์มันอาจจะไม่ได้เยอะนะเพราะว่า ฝั่ง call บางวันก็อาจจะขาดทุนฝั่ง put ก็จะเป็นกำไรแต่ถ้าบางวันฝั่ง call ขาดทุนวันวันฝั่ง put ก็จะขออภัยฝั่งถ้าวันบางวันฝั่ง call กำไรฝั่ง put ก็ขาดทุนมันก็อาจจะมีออฟเซ็ตแต่ที่มันจะเป็นส่วนต่างก็คือเราไปเลือกตัวที่ call ในตัวที่มันมีโอกาส outperform ได้ดีกว่าอีกตัวหนึ่งก็คือ เอส พี เอ็กซ์ ผมมองว่า เอส แอนด์ พี เนี่ยมันจะเคลื่อนไหวได้ดีกว่า เอ็น ดี เอ็กซ์ ผมก็เลยบอกว่าให้ call ตัว เอส พี เอ็กซ์ แล้วก็ put เอ็น ดี เอ็กซ์ อันนี้คือกลยุทธ์นี้เล่นมาสองอาทิตย์นะครับได้ตังค์แน่นอนได้ตังค์แน่นอนนะฮะใคร ถามว่าเราจะคีย์ในตลาดหุ้นไทยได้ไหมได้เลยเพราะว่า ดี ดับเบิลยู สี่สิบเอ็ด มันคีย์ในสตรีมมิ่งได้เลยไงท่านก็ไป call เอส พี เอ็กซ์ ไว้ขำๆนะฮะแล้วก็ put เอ็น ดี เอ็กซ์ ไว้ขำๆตัวสี่สิบเอ็ดอ่ะแล้วก็เอาที่ราคา bid เราก็ได้เลยนะครับ ทีนี้กลับมาว่าพอ บรรดา กลุ่มหุ้นนะที่โดน force sell ไปนะโดน block trade ปาทิ้งนะฮะปิดสถานะไปนะครับแล้วก็บรรดาพวกวานิชธนกิจมันลงมาตามเนี่ยนะฮะตลาด สะเทือนไหมก็นี่คือภาพการเคลื่อนไหวนะฮะ intraday ของวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคมก็คือเมื่อวานของ เอส แอนด์ พี นะฮะเขาก็ใช้คำว่าอะไรครับดราม่าที่เกิดขึ้นของอากิโกอากิโกสเนี่ยนะฮะตลาดเมินเนี่ยฮะไม่สนใจนะฮะเพราะตลาดอยู่กับอะไรครับ drunk on risk นะฮะก็คือเมาเมากับความเสี่ยงนะฮะสุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรนะฮะตลาดยังเท่าที่ผมไปเช็คมานะครับตลาดก็ที่อเมริกาเนี่ยเขาเขาก็มองแหละว่ามันน่ากลัวนะ แต่เขาไปให้ค่ากับเรื่องอื่นมากกว่าเขาไปให้ค่ากับเรื่องของสภาพคล่องที่ล้นออกมาจากเฟดเขาเขาให้ค่ากับเรื่องของ reflation theme ว่าเงินเฟ้อมาแน่นะฮะเขาไปให้ค่ากับเรื่องของ stimulus package ก็คือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลอเมริกาเขาไปให้ค่ากับเรื่องของ Build Back Better ก็คือ ตัวแผนในการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานของโจไบเดนเขาอาจจะมีความกังวลบ้างเรื่องการขึ้นภาษีแต่โดยภาพรวมแล้วจะเอาอ่ะก็คือเชื่อว่าทุกอย่างยังจะขึ้นไปได้ต่อ เอ่ออย่างที่ผมบอกเมื่อวานนะครับว่าไตรมาสสองเนี่ยยังเป็นช่วงเวลาที่ตลาดอาจจะยังไปต่อได้มันมันคล้ายๆกับช่วงเวลาทดเวลาบาดเจ็บอ่ะ คือยืดยืดปัญหาออกไปก่อนไตรมาสหนึ่งเนี่ยตลาดสดใสนะฮะแต่ตลาดหุ้นอเมริกาไม่ค่อยโอนะมีแต่บ้านเราเนี่ยแหละโอนะฮะ ไตรมาสสองเนี่ยมันก็มันก็จะประคองตัวไปได้ครับจากหลายๆปัจจัยแต่ครึ่งหลังของปีเนี่ยเราค่อยไปเหนื่อยกันนะฮะแปลว่าเรายังมีช่วง honeymoon period ได้อีกประมาณเดือนสองเดือนอาจจะวุ่นวายหน่อยในเดือนพฤษภาคม Sell in May ยังไงก็เกิดขึ้นอ่ะชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ Sell in May เกิดขึ้นแน่เพราะนั้นเดือนพฤษเดือนเมษายนจะเป็นช่วงเวลาที่เราอาจจะดีด้าแล้วก็อาจจะมีการปรับลดพอร์ตบ้างนะครับแล้วก็รอรอดูคลื่นของ Sell in May ในในเดือนพฤษภาคมนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับขอไลค์ช่วยแชร์ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ